โอละนอ เอาละบัดนี้เพิ่นว่าฮักได้ฮักฮักศาสนาพระมหากษัตริย์ประเทศไทยแหลมทอง อันพี่น้องเศร้าไทยในเถิดทุนมานานสองพระองค์จงทรงพระเกษมสำราญตลอดกาลนาวสาน แล้วสืบสถานแหลมทองอันพี่น้องเศร้าไทยให้จำไว้ให้แน่ เด้อลุง โอ้ย ละนอ นวลเอ๋ย บัดนี้จังบ่ฟังเด้อเจ้าท่องเต่าเบาเลียนเด้อบ่คนรักกำมาลำลองใส่กันจะฟังเด้อเจ้าอีแม่มอมจอมท่านโลกของเรานี่หันหมุนเวียนเปลี่ยนใหม่สมัยนี้เบาไพญาติยิงสิ่งกันฟ้าฟันกะหันไปคนลายแห่งตัวก็ถูกเปลี่ยนแบ่งเทิงความเทิงกายทุกนี่ก็ทุกใหญ่ใหญ่ผิวผิวพอนพอนพ่อเป็นน้ำเป็นต้นนี่พ่อพักพ่อดำตกว่าพ่อว่าห้ำแผ่นดินให้ซุ่มประชาชนไฟลุ่มห่อนเน่งเต็งท่วงประชาชนตั้งผวงผิดว่อนใจวีฮอดเดือนสามเดือนสี่ฟ้าปินดินป่วยหมอหนนั่นกะถ้วยฟ้าฝนปีใหม่เดือนนั้นมีฝนใหญ่ลีเฝ้าเขียมตัวลมในพักขอบกู้หักไว้ไตมุนเอิ้นว่าลมไตพุ่นตาแต่แกกดินปาดต้นไม้ป่านสินฟังลงเงาเงาในกระไดยิ่งเขาบ้านไก่เมืองไก่จุ่มคืนนี้ลงไปหักลงทางล่างเรือจูตั้งแต่ห้างแป้นแดมแป้นปูบาลานินนี่กะรูไปหมดถูกไปแต่เม่นเป็นตาในแนวลมบัดโทขแม่แนวเห็นโตที่ฟันมันจนมุน ตอนหนึ่งพระประเทศญี่ปุ่นหรืออเมริกันพัดพวกเยอรมันหรือฝรั่งเศสว่าไปฮอดประเทศจีนดำจีนแดงแต่พอนี้มันแห้งฝนใหญ่ลมใหญ่ต่อจากนี้สินไหลเบาบอนมันดีตกขอดลานดูปีฝ่าฝนบนดวงพลนี่เป็นห่วงขาดให้ไทยนาฮอดเดินหาเขามาฝนห้วยล่องตืมให้งัวควายได้ดื่มได้ดูดได้กินฝนตะคำแผ่นดินเดินหญ้าบาดปงงัวควายลงไปทงเทิงเห่าเทิงหันเทิงแหลนไปตามกันเขาหักเขาลอนใบไม้หญ้าปงงอนตามตาตามทิวงัวควายนั่นกะลิ้วหากินหาอยู่เจ้าของนั่นเปลี่ยนผู้ค่อยลักค่อยเตียนละก็ไปไว้เหือนยำแรงยำคำเดือนหกนั่นฝนน้ำเต็มทงเต็มหน้า จักแมงกบหรือป่าเทิงห้องเทิงไข่จักเด็กหน่อยผู้ใหญ่สักซุ่มงูป่าฟ้ากะไทยขาดตาเทิงหมอกเทิงบานกากอกน้ำจันพันเดือนหนึ่งพอดีต่อจากหันนันที่ปักดำทำต่อเจ็ดแปดเก้านี่ก็สั่งตนสั่งตัวงามตัวเก้าถ่วมหัวเทิงมันเทิงงี้ตลอดหมดทุกสิ่งทั้งน้ำทั้งฝนบ่ไปแนวป่าจนด้านใดจากยังพ่อแต่ถูกถึงวางเขกกันพรรษาเดือน11เข้ามาพรรษาลดดวงพ่อแต่ถูกถึงห่วงเขตเดือน12ก็ประคับป่าคองทำกันเจ็บเกี่ยวพ่อเสร็จเดี๋ยวนี้แม่คุณกาเที่ยวหาล่อหาเกียนแก่ขึ้นไปไว้เฮือนไว้สังไว้เล่าแล้วจึงสู้ขวัญเข่าตามนี่คลองความพอบหอดเดือน3บ่บุญนี่ก็กี ตอนหนึ่งนี่จะฟังเด้อเจ้าไปคุณพอศรัทธาผมนั้นแล้วผมสิพันละหน้ากันไปต่างๆในไปถูกถึงวังในพศ2000นับมาแล้วร่วมกันได้500เศษในระวังป่าเทศเขตทินดินไทยกันมาสดล่างใสบัด